สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโยโย่ทีวีนะครับวันนี้เรามาประจนภัยนะครับในป่าลึกนะครับในฝั่งประเทศพม่านะครับ
ดูไบด้วยดูไบ
ในเกาะแดนชาลบะนะครับ วันนี้เรามาเราจะมาเอาชีวิตรอดนะครับ
นี่อันนี้
หนึ่งวันนะครับหนึ่งวันนะครับ แค่มีเลขอันเดียวนะครับ <laughs> มีมี่เล่นเดียวนะครับพูดสิครับ กันเรื่อยกันเรื่อยมันเดียว ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะครับเราต้องเตรียมของไว้ก่อนนะครับเราต้องหา เกาะฟืน ฟืนนะครับ เพื่อใช้ ใช้ในยาฉุกเฉินนะ <laughs> เดี๋ยวไปหาฟืนเลย
คนนี้นี่ลีลา
ทุกคนอย่าคิดมากนะครับนี่คือ ไม่ใช่ เอ่ออะไรนะคือการเอาชีวิตรอดนะครับไม่ใช่มาแอนตี้นะครับ ไม่ใช่มาจัดฉากแล้วก็เกียร์อะไรไปที่เรือแล้วนะครับพออิ่มท้องนะครับคืนนี้เราจะนอนที่นี่นะครับพออยู่ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับพรุ่งนี้เช้านะครับเอาชีวิตรอดหนึ่งวันนะครับ เราก็เกียร์อะไรไปที่เรือนะครับแต่ยังไม่เสร็จก็เหลืออีกสองคนนะครับที่ยังไม่
แต่วันนี้เด็กมั่วซั่วนะครับ
ที่ยังไม่เสร็จนะครับ
เด็กเด็กเยอะจริงๆเลยนะครับ
กี่เท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับสองคนนี้
ตื้อตื้อ ตื้อตื้อ
เอ้ยนี่มาเช้าแล้วเหรอ โอ้ย
กลับไปสองวันแล้วยังไม่ตื่น
โทษนะเกียร์ไม่หมู
เรื่อยๆสวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งนะครับสองคนนี้ตื่นตื่นมาตื่นมาก็กินเลยนะครับโอ้ยังไม่ได้ล้างน้ำเลยฟ้าเลยนะครับ
แล้วเวียนเราไปหมด
อันนี้พูดถึงนะครับ
เสียเยอะ
วันนี้เราก็จะออกจากป่านะครับ
บ้านลุยหลอดเลย
เรานอนมาคืนหนึ่งนะครับเมื่อคือเมื่อวานนะครับ
ลีดิเกลี
เดี๋ยวเราจะออกจากป่าแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเราเราจะเดินทางนะครับ
นี่นะครับ เราจะออกจากป่าแล้วนะครับเราเตรียมพื้นที่นะครับ
ดู ดูนะพี่นี่ครับเราจะออกจากป่าแล้วครับเราจะไปเก็บพุทรานะครับ
ไม่ต้องดราม่านะครับ อย่าดราม่าเยอะ
เราจะไป เด็ดพลักไปนะพลักไปประมาณนี้
ไปเลยไปเลย ถึงเวลาแหลกลาแล้ว
เดี๋ยวเราจะจากป่าแล้วนะครับเราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ
อับเลอ
ไม่ต้องดราม่านะครับ
เดี๋ยวเราต้องดับไฟนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็น
ดับฟัน
เดี๋ยวดูเราดูสิ ดูดิ
ช่วงนี้ชีแนนะครับ
ตัวนี้มา
เราต้องดับไฟก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูแล้งใช่ไหมครับ
ดูแรง
แรง แดงแดง
แรงแรง
เรื่อยๆ
เกี่ยวนี่
เดี๋ยวนี้
ตามมาไปเกี่ยว
ประมาณประมาณเย็นประมาณเย็น
เออเรื่องมากัน
เ
นะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะครับ
ดี๋ยวว่าซื้อไม่บอกมาเลยบ่ เว้ยมวยที่นั่งกี่จองกาไปเด้อ เจ็ดจ่าชาได้รู้
นี่เราเจอมาป่าแล้ว
นี่นะครับในป่าลึกนะครับแล้วก็ได้เจอหมาป่าตัวหนึ่งนะครับนี่ หมาป่านะครับ ถ้าไม่ใช่ป่านจีไม่มีหมาป่านะครับทุกคน
ปาจี
นี่เราไม่เราไม่ได้จัดฉากนะครับ ถ้าไม่ใช่ในป่า
อย่าดราม่านะครับ
นี่ครับไปที่สวน
จีอ่ะไม่มีหมาไม่มีหมาป่านะครับ
อย่าดราม่าเยอะนะครับเดี๋ยวเตะก้านคอ
เออเออนอกไม่ใช่ว่า